หกเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอ ห้า แปลกเชอฮาฮิ นี่มันฮิบาริเคียวยะในอีกสิบปีข้างหน้าไม่ใช่หรอ ฮาฮิ นี่มันฮิบาริเคียวยะเมื่อสิบปีก่อนไม่ใช่หรอ เธอมองดูชายหนุ่มตรงหน้าที่ท่อนบนเปลือยเปล่า จริงสิฮารุเคยเห็นเขาตอนที่จับพลัดจับผลูโผล่ไปโลกในอีกสิบปีให้หลังก่อนหน้านี้เหมือนจะเคยเจอเขามาก่อน เขามองดูเด็กสาวตรงหน้าที่หูกระต่ายถูกดึงหลุดลุ่ย ฮิบาริเคียวยะเมื่อสิบปีก่อนคงจะกำลังคิดจะทำเรื่องที่เขาจะทำกับมิอุระฮารุในตอนนี้เหมือนกันกระมัง เธอมองดูเด็กหนุ่มตรงหน้าที่กระดุมปลดออกไปหลายเม็ดเคียวยะเมื่อสิบปีก่อนน่ารักจังเลยอยากจะบีบแก้มเขาจังไม่สิเขากำลังจะทำอะไรกับตัวเองเมื่อสิบปีก่อนใช่หรือไม่ เขามองดูหญิงสาวตรงหน้าที่สวมเสื้อผ้าไม่เรียบร้อย เขาคิดเพียงแต่ว่าเธอเป็นใครกัน หากไม่ใช่มิอุระฮารุตอนอายุสิบสี่เขาก็ไม่ต้องการ โลกในอีกสิบปีให้หลังกับเมื่อสิบปีก่อน ดูเหมือนจะมีแต่ฮารุที่เอะอะโวยวายอยู่คนเดียว ผู้หญิงก็คือผู้หญิงละนะ เสียเวลาห้านาทีไปเปล่าๆอย่างไม่มีเหตุผล ในเวลาห้านาทีน่าจะทำเรื่องที่ควรทำหรือเรื่องที่ไม่ควรทำได้ตั้งมากมาย การเล้าโลมอะไรนั่นคงไม่ต้องแล้วล่ะ ฮิบาริเคียวยะในอีกสิบปีให้หลังมองดูมิอุระฮารุกำลังตำหนิเตือนความผิดของตัวเองเมื่อสิบปีก่อนอย่างเงียบๆเป็นเวลาห้านาทีเต็มๆฮิบาริเคียวยะเมื่อสิบปีก่อนติดกระดุมที่ปลดออกอย่างช้าๆพลางฟังหญิงสาวแปลกหน้าพร่ำต่อว่าความผิดของฮิบาริเคียวยะในอีกสิบปีให้หลัง หัวหน้ากรรมการคุมกฎอยู่ตรงนี้แล้วแท้ๆเขามองดูหญิงสาวที่อยู่เบื้องหน้าฮิบาริในวัยมัธยมต้นข่มกลั้นความคิดที่จะขย้ำเธอเอาไว้พอใกล้จะครบเวลาห้านาทีหญิงสาวผู้นั้นก็เอ่ยประโยคสุดท้ายออกมาว่าฮาฮิฮารุลืมไปเลยว่าเคียวยะเมื่อสิบปีก่อนยังไม่รู้จักฮารุ เสียงปังดังขึ้นอีกคราหญิงสาวสองคนต่างก็ถูกดึงกลับไปยังโลกของตัวเอง มิอุระฮารุในวัยสิบสี่เบิกดวงตาสีวายกว้างพลางเอ่ยเบาๆว่าคุณฮิบาริฮารุไปได้หรือยังคะ ถ้าผมบอกว่าไม่ได้ละเขาคล้ายกับจะยิ้มก็ไม่เชิงเรื่องที่อยากจะทำเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ทำเลย เสียงนกน้อยตีปีกพับๆนอกหน้าต่างปลุกสติฮารุขึ้นมาเนื่องจากเมื่อครู่ดูเหมือนฮิบาริจะไม่ยอมปล่อยตัวเองไปฮิบาริลามก ใช่ใช่คุณฮิบาริน่ากลัวเหลือเกินชิงจูบแรกของฮารุไปนั่นนั่นฮารุจะเก็บไว้ให้คุณซึนะนะคะริมฝีปากแดงบู้ขึ้นอากับกริยาเช่นนี้กระตุ้นความปรารถนาของหัวหน้ากรรมการคุมกฎได้โดยแท้ เขาผูกเนคไทให้เรียบร้อยไม่ได้พูดอะไรมากไปกว่านี้ถ้ายังไม่ไปอีกผมจะขังคุณไว้ที่นี่ตลอดไป ฮาฮิ ลาก่อนค่ะคุณฮิบาริ ฮารุวิ่งปรูดราวกับติดปีกบิน ฮิบาริมองดูเด็กสาวเฟอะฟะเซ่อซ่อตรงหน้า มุมปากของเขาก็ยกขึ้นราวกับชุดคลุมของคณะกรรมการคุมกฎที่พาดอยู่บนบ่าก็ไม่ปาน ฮารุจำได้ว่าตอนนั้นเคียวยะไม่ได้รั้งตัวฮารุไว้แล้วสั่งสอนให้ยับวันนี้ก็คงจะเหมือนกันราตรีสวัสดิ์ค่ะเคียวยะ มิอุระฮารุในวัย ยี่สิบสี่ คิดจะหลบเลี่ยงฮิบาริ เคียวยะทั้งๆอย่างนี้ดังนั้นการแกล้งหลับจึงเป็นวิธีที่เร็วที่สุด เขาดึงมือของเธอไว้ผมไม่ได้พูดสักหน่อย ฮารุเห็นฮิบาริไม่มีทีท่าว่าจะสวมเสื้อผ้าให้เรียบร้อยจึงเกิดความคิดพิลึกพิลั่นขึ้นมา จริงสิใช่แล้วถ้าสวมชุดให้เคียวยะเขาก็จะทำเรื่องลามกอะไรไม่ได้อีก เธอปลอบโยนตัวเอง ขณะที่เธอยื่นมือออกไปเตรียมจะกลัดกระดุม ฮิบาริก็เผยรอยยิ้มชั่วร้ายออกมา วันนั้นคุณไม่ได้ทำอะไรผิดแต่เรื่องที่คุณทำวันนี้ทำให้ผมโกรธมาก เขาขมวดคิ้วเบาๆ เขาคว้ามือทั้งสองข้างของเธอพร้อมกับดึงตัวเธอให้ขยับเข้ามาใกล้ตนเอง จากนั้นก็ตามมาด้วยจุมพิตอื้อทั่วทั้งสรรพางกายของฮารุคล้ายกับชาวาบไปหมด ฮิบาริฉวยจังหวะนี้กดร่างฮารุลงกับเสื่อทาทามิ บริเวณที่จรดจุมพิตไม่ได้หยุดอยู่ที่ริมฝีปากสีแดงสดอีกต่อไป แต่ไล่ไปทั่วไหปลาร้าทรวงอกมือทั้งสองข้างเคลื่อนไล่ไปมาอย่างไม่อยู่สุข สอดเข้าไปใต้กระโปรงแล้วยื่นนิ้วหนึ่งออกมา จากนั้นใช้เล็บข่วนโคนขาอ่อนของเธอเบาๆ เสียงร้องที่ชวนให้คนคิดเตลิดเปิดเปิงไปไกลพลันดังขึ้น ขอให้พวกคุณ